เราก็ต้องบินอะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้คือ
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ่อ you come from มันยังไม่ได้เปิด
อืม Where you from?
ครับ
Chinese
อุ้ยคนเป็นอะไรวะ
ว้าว 本当ですか？
จีน จีนหรือญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อะเดี๋ยวภาษาไม่ใช่นี้ไม่ใช่นะเมื่อกี้
<laughs> ああ、
<laughs>
あ、違います、違います。あ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เออแฟด
อ้าวมันไม่จีนแล้วเออ
<laughs>
โทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่
พี่โกหกบาปนะ
ผมฟ้องบคสนะ น่ะ ไม่ใช่
ผมว่าระเบิด
วิ่ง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  อย่างนี้เลยนะ
ตายอีกอะ
That's real.
อันนี้ก็ได้
ได้เลยผมซื้อให้
อันนี้ก็ได้
อืม
น่ารักจัง
ใช่ไหมใช่ไหม
จุ๊บมัว
เอออี
ดูสกอร์แล้วดูไว้ว่าใครแบก ผมพูดแค่นี้แหละ
โอ้ อย่ามาเขินสิ
คอบิดแล้วอ่ะ
Joke's over! You're dead!
เฮ้ยจะมีจะมันอยู่แล้วไอ้เหี้ย ตัวมีดไปโดน
นั่นแหละ
One enemy remaining.
ไหนวะอีกตัวอยู่ไหน กระสุนหมด
ไอ้เยี่ยงโง่ เลยกู
Last player standing.
กระสุนหมด กระสุนหมด
มันไม่รู้มันไม่รู้
ตาย ผมผมผมมันไม่รู้หรอกเข้าไปแก้เลย
Still in sight.
อย่างนี้
โคตรเหี้ยเลย ทันป่ะทันป่ะ
เฮ้ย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 
ไม่ทันแน่เลยวะ
อ่านิดเดียว
ไอ้บอลว่ากูได้ลงคอ
<laughs> เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บมากเลย
Joke's over! You're dead!
มามา เลยมีเลยเอ้
<laughs>
ย
อยากพลิกเร็ว
ป้ายิง
Stim beacon here.
ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
ทะลุสมอง
เฮ้ยหลัง หลัง
Enemy down.
ยิงแล้วยิงแล้วใจเย็น
ไอ้ปอนปืนอะ
มีเพื่อน เพื่อนไฮไลท์แล้วเรียบร้อยหลัง
Last player standing.
เฮ้ยไฮไลท์ปะเนี่ย
ได้ยินเสียงข้างหลังหัวต่อ
Thirty seconds left.
เฮ้ยเฮ้ยไฮไลท์
One enemy remaining.
Down and out.
อ่า
อ่าจีจีครับ จีจี
Me in charge.
อ่า
Feeling proud.
เดินครับ
เจอกันครับ
โอ้